มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โรงงานไก่พุ่งทะลุ สามพัน เผยป้องกันอย่างดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉีดซิโนฟาร์มแล้วค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกสิบสี่ นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรณีตรวจพบว่ามีแรงงานต่างชาติ ซึ่งเป็นคนงานของบริษัท Golden Line Business จำกัด ในเครือของสหฟาร์มประกอบธุรกิจผลิตไก่สด แช่แข็ง เพื่อการส่งออกแล้วก็ครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะคะ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ที่ สี่ ตำบลลำตะเคาะ ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ และเป็นสถานประกอบการที่ใช้แรงงานชาวเมียนมามากที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ จึงสั่งให้ปิดโรงงาน พร้อมทั้งตรวจหาเชิงรุก จากลูกจ้างทั้งหมดที่มีกว่า หกพัน รายค่ะ ขณะนี้นะคะ ตรวจไปแล้วกว่าครึ่งนะคะ พบว่ามีผู้ติดเชื้อพันกว่าราย คาดว่าหากตรวจครบอาจจะมีผู้ติดเชื้อถึง สามพัน ราย ขณะที่บริษัทนะคะได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามไว้รองรับแล้วกว่า สามพัน เตียงค่ะ ด้านนายกฤษคงเมืองนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผย ว่าโรงงานแห่งนี้มีคนงานประมาณ หกพัน คน ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการระวังป้องกันการติดเชื้อโควิดเป็นอย่างดีนะคะ แต่ทั้งนี้คนงานของโรงงานกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มไปแล้ว แต่ก็ยังเกิดการติดเชื้อ ซึ่งขณะนี้กำลังสอบสวนโรคเพื่อหาสาเหตุการติดเชื้อดังกล่าว หลังจากจังหวัดได้รับทราบการรายงานการติดเชื้อของคนงานในโรงงาน จึงได้สั่งปิดโรงงานพร้อมทั้งระดมเจ้าหน้าที่ตรวจหาเชิงรุก ขณะนี้สามารถตรวจไปแล้วกว่า สามพัน คน พบว่ามีผู้ติดเชื้อ หนึ่งพัน กว่ารายนะคะ จึงสั่งให้ตั้งโรงพยาบาลสนามภายในบริษัทนะคะ ซึ่งมีพื้นที่หลายพันไร่ โดยได้ตั้งโรงพยาบาลสนามขนาด สามพัน เตียงไว้รองรับผู้ป่วยแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังได้ขอกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทหารตำรวจ ไปบล็อกทางเข้าออกของบริษัททุกเส้นทาง ไม่ให้มีการเข้าออกโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยเด็ดขาดนะคะ สำหรับบรรยากาศทั่วไปบริเวณหน้าบริษัทสหฟาร์ม ซึ่งปกติจะคึกคักไปด้วยแรงงานชาวพม่าที่มาจับจ่ายซื้อข้าวของ แต่ว่าวันนี้เงียบสนิทแทบไม่มีใครออกมา รวมทั้งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ รายงานข่าวนะคะ ได้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับมีคำสั่งของจังหวัดที่ห้ามไม่ให้ออกจากพื้นที่พักอาศัย จึงทำให้ไม่มีใครออกมาดังกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ